วันนี้ก็พามาดูแผงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโมโนหนึ่งร้อยวัตต์นะครับสองแผงขนานกันเนาะ ก็เอาไปใช้กับ ไฟที่ใช้กับตู้ปลาทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะพาไปดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ หลอดไฟเนี่ยผมย้ายมาใช้กับโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับไฟที่สองตู้นะครับก็ ตอนนี้มันชาร์จแบตอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ แต่แบตไม่ค่อยเต็มนะเพราะว่า แดดไม่ค่อยดีวันนี้ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบตตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเสื่อมแล้วแหละมัน เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ ใช้ ตัวนี้ มันเป็น ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส คอม ก็ที่จริงอ่ะมัน ทุกอย่างตัวนี้มัน ปกติหมดนะครับ เพียงแค่ หากล่องมาใส่แค่นั้นเอง กล่องตัวโครงของมันจริงๆอ่ะมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็เอามาประกอบใหม่เนาะเอามาดัดแปลงติดตั้งใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับ ออก สองร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับตัว ยู พี เอส เอาไปใช้กับ ไฟที่สองตู้ปลานะครับสำหรับตัว ยู พี เอส ตัวนี้เนาะ ส่วน ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมผมใช้ตัวนี้เป็น วาย ที แปดหนึ่งแปด นะครับ ก็ตัวปั๊มลมตัวนี้มันจะมีไฟสำรองแต่ผมเอา สายไฟที่เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกไปละ ต่อต่อไฟ สิบสองเอ้ยต่อไฟหกโวลต์ออกมาเพราะว่า ตัว วาย ที แปดหนึ่งแปด เนี่ยมันจะใช้ไฟแค่หกโวลต์นะครับ ผมก็เลย ต้องใช้ตัวลดแรงดันนะครับก็คือ step down ตัวนี้นะครับ ไฟมาจากแบตสิบสองโวลต์แล้วก็ปรับออกเป็นหกโวลต์ก็คือตัวนี้หน้าจอจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟที่เอาไปใช้กับปั๊มลมอ่ะหกโวลต์ ส่วนข้างล่างที่ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยอันนี้คือ กระแสนะครับ เนาะ แรงดันอยู่ที่หกโวลต์นะครับกระแสจะ อของปั๊มลมที่กินไปก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า แอมป์นะครับ ประมาณนี้อันนี้สำหรับ ปั๊มลมที่ใช้กับตู้ปลานะครับ ผมจะ ตอนนี้ผมสั่งไอตัวปั๊มลม วาย ที หนึ่งแปดหนึ่งแปด เนี่ยไปอีกตัวหนึ่งผมจะมาใช้กับตู้กรองก็คือแยกกันทำงานเลยนะครับของตู้กรองก็ตัวหนึ่งแล้วก็ของตู้ปลาก็ตัวหนึ่งเพราะว่าแยกกันเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ของมาปุ๊บเดี๋ยวผมจะ อัดคลิปบอกวิธีการดัดแปลงแล้วกันนะครับสำหรับตัวปั๊มลมเนาะมันก็ เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ตัว ซี พี หกสิบ กับตัว วาย ที แปดหนึ่งแปด มันไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับสำหรับการดัดแปลงเพราะว่ามันเป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะครับ อ่ะจาก จากไอตัว ยู พี เอส เนาะ ก็ต่อไฟออกมามาลงฝั่งนี้นะครับ ผมไม่ได้เปิดแฟลชก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะมืดๆหน่อย ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มันเป็นอะแดปเตอร์ของปั๊มน้ำเนาะ อันนี้ ไฟมาจาก ยู พี เอส นะครับ ก็ เอาไฟตัวเนี้ยไปใช้กับ หลอดไฟนะครับ เพราะว่าผมต่อสายเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ต่อสายเข้าไปข้างในเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูข้างในแล้วกันนะครับ สายจะโผล่มาฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวหลอดไฟเนี่ยผมจะ ลด ตัวแรงดันลงนะครับ เพราะว่าเนี่ย อะแดปเตอร์มันเป็นสี่อะแดปเตอร์มัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ สองกระแสเนี่ยอยู่ที่ สอง แอมป์แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เลยต้องใช้ตัว step down ในการปรับไฟนะครับ ก็คือจากไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ปรับตัวนี้ปรับเหลือ สิบสอง นะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้กับหลอดไฟแถวกลางตัวนี้ อันนี้ไฟมันใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วน ไอตัวข้างบนตัวนี้ไฟเข้า ยี่สิบสี่ โวลต์ ปรับเหลือ น่าจะสี่ สี่ โวลต์นะครับ ประมาณนี้ สาม โวลต์ สี่ โวลต์ เพื่อที่จะเอามาใช้กับหลอดไฟที่ DIY ขึ้นมานะครับ จะมี DIY สอง สองจุด สองฝั่งนะครับ ก็คือซ้ายกับขวา นะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนาะ จะสังเกตว่าจะเห็นแสงไฟอยู่ตรงกลางนี้ ก็คือมันสะท้อนจากสองข้างตัวนี้มานะครับ จะมีสีส้มขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ จะมีอยู่สามสีนี้นะครับ นี่ DIY ขึ้นมา อันนี้เพราะว่าตัวหลอดไฟเนี่ยผมเปิดเปิดไม่นานนะครับ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดอีกทีนึงก็สี่ทุ่มแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็เลย เอาไปใช้กับ โซลาร์เซลล์ดีกว่านะครับ มันก็จะ ช่วย save ไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตอนนี้ที่ใช้กับไฟบ้านจริงๆนะครับ ก็มีแต่ปั๊มน้ำตัวเดียวนะครับ ก็คือปั๊มน้ำตัวนี้ เป็นปั๊มน้ำ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่าอันนี้สำหรับ ปั๊มน้ำที่ผมใช้นะครับ เป็นปั๊มน้ำ ดี ซี นะครับ ก็ใช้มานานแล้วแหละ ปีกว่าแล้วมั้งนะครับ ที่ซื้อมาก็ นานแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ประมาณปีกว่าๆละ จะเกือบสองปีแล้วมั้งนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ ก็ยังความแรงปกติเท่าเดิมไม่ลดเลยนะครับสำหรับความแรงนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ตอนนี้ ปั๊มน้ำ ถ้าอันนี้จะเป็นตัวบอกแค่ว่าตอนนี้มี ไฟที่ใช้อ่ะ กินไปเท่าไหร่ก็คือกินไปกี่วัตต์นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ วัตต์ ถ้าผมปิดสวิตช์ตัวเนี้ย วัตต์ตัวนี้จะลงนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ปั๊มน้ำจริงๆ ก็คือมีแค่อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูปุ๊บปิด อันนี้คือผมปิดปั๊มน้ำแล้วนะ ไฟตัวนี้ดับละ เห็นไหมครับ ศูนย์ วัตต์ อ่า ศูนย์ แอมป์นะครับ เพราะว่า มีแค่ปั๊มน้ำเนาะ อันนี้จะเป็นหลอด หลอด ยู วี แต่ผมไม่ได้ใช้ ผมเอาไว้ทางนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ ก็ อันนี้สำหรับแค่ปั๊มน้ำตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ใช้ปั๊มน้ำตัวเดียวที่ใช้กับไฟบ้าน นะครับ ใช้กับไฟ ของหลวงนี่แหละ อ่า นอกนั้น หลอดไฟ ปั๊มลม อันนี้ผมใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นมี แผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ แล้วก็แบต แปดสิบห้า แอมป์หนึ่งลูกนะครับ แต่มันเป็นแบตที่เสื่อมแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบตที่ดีๆอ่ะ มัน มันน่าจะอยู่ได้นานกว่านี้นะครับ ก็คือ อ่าปั๊มลมเนี่ยมันอยู่ได้นานแน่นอน เพราะว่ามันกินแค่ มันกินไฟแค่หกโวลต์นะครับ อ่าไฟเลี้ยงอ่ะแค่หกโวลต์ แล้วก็ อ่า แอมป์อ่ะมันกินอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์แค่นั้นเอง ก็อยู่ได้ทั้งทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วนะครับ ผ่านอยู่แล้ว แต่ หลอดไฟเนี่ย หลอดไฟเนี่ยมันก็เปิดแค่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม เพราะว่ากลางวันมันก็มีไฟมาเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็สบายมากนะครับ เดี๋ยวจะมีปั๊มลมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สั่งไปเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ว่าเอาปั๊มลมอีกตัวหนึ่งมาใช้อ่ะ มันแบตมันจะพอไหมนะครับ ถ้าไม่พอก็คงต้อง เอาแบตใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็คือ ระบบไฟที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ เสียอะไรเยอะนะครับ แต่ ผมอยากเลี้ยงปลาที่ชอบแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้มันประหยัดไฟมากที่สุดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง อุปกรณ์อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เลี้ยงทั้งปลาเออแล้วก็มีอุปกรณ์อันนี้เนี่ยมันจะ ตรงตามที่ต้องการนะครับ ผมผมต้องการทำแบบนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนบุคคลนะครับว่า จะทำยังไงนะครับ ของผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ บางคลิปผมก็ทำอะไรมั่วๆไปบ้างนะครับ เออทำไปเรื่อยอะนะครับ อะไรที่ที่ทำทำได้ก็ทำนะครับ บางอันก็ทำไม่ดีก็มีนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไฟที่ผมใช้กับ ตู้ปลาทั้งหมดเลยนะครับ